เศรษฐีเงินหนา กำลังออกดอกรับโชครับทรัพย์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่า เป็นความเชื่อที่ทำให้คนปลูกต้นไม้มีความสุขนะคะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้มาชมความงามของ เศรษฐีเงินหนาหรือว่าหน้าวัวใบ เศรษฐีเงินหนาเป็นไม้ประดับที่ Lunee เริ่มปลูกต้นไม้เริ่มหาไม้ดอกไม้ประดับมาแต่งบ้านก็รู้จักเศรษฐีเงินหนา เป็นต้นแรกๆเลยนะคะ เป็นไม้มงคลที่เสาะแสวงหาซึ่งตอนนั้นถ้ากอใหญ่ๆต้นใหญ่ๆก็ราคาก็แรงอยู่นะคะ เมื่อ10 ปีที่แล้วก็ยังหลักพันอยู่นะคะเพื่อนๆคะ ตอนนี้ราคาก็ไม่ได้ลดเลยนะคะ เท่าที่ดูราคาตามตลาดต้นไม้เนาะ เพราะว่ายังเป็นที่นิยม เนื่องจากว่า ชื่อที่เป็นมงคลของเขาแล้วก็ ใบที่หนา แล้วก็สวยเด่น ใบหนาเขียวสวยเด่น เขาจะชอบร่มลำไรถึงแม้ว่าจะปลูกอยู่ใน วางกระถางของเขาปลูกประดับในตัวอาคารในสำนักงานในบ้าน ทั้งช่วยฟอกอากาศแล้วก็ ทรงพุ่มที่สวยงามถ้าเลี้ยงแบบ ให้ปุ๋ยดีเนาะ ดินดี อุดมสมบูรณ์ ทรงพุ่มใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆคะเรียกว่าเกือบจะเป็นเม็ดเลยนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางของทรงพุ่มเขา เขาจะไม่ชอบแดดปะทะโดยตรงถ้าเจอแดดปะทะโดยตรงใบจะเหลือง แล้วก็ กรอบ ใบที่โดนแดดจัดๆก็จะ แห้งตายเฉพาะใบนั้นนะคะเพื่อนๆคะส่วนใบที่ ไม่ได้โดนแดดปะทะโดยตรงแต่ว่าแดดส่องถึงแต่ไม่แรงก็ยังใบเหลืองอยู่นะคะ ถ้าเขาได้อยู่ในร่มลำไร ได้รับแดดแต่ว่าไม่ได้ปะทะโดยตรง เขาก็จะเจริญงอกงามได้ดี เป็นไม้ที่ทนมาก แล้วก็เป็นไม้ที่มีรากอากาศ รากอากาศมีความสำคัญกับต้นไม้มากๆเลยนะคะรากอากาศจะช่วยสะสมอาหาร ไว้เลี้ยงลำต้นของเขาเมื่อใดที่เขาขาดอาหารเขาก็จะส่งอาหารจากรากอากาศ มาเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบทุกส่วนของต้นเขา เคยทำคลิปวิธีการปลูกขยายพันธุ์ โดยที่เขามีอายุมากแล้วก็ ใบข้างล่างก็หมดอายุไป ก็ตัดตรงนั้นเป็นท่อนๆแล้วก็มาปักชำตามปกติทั่วไป ด้วยกากมะพร้าวสับวัสดุปลูกนะคะวัสดุปักชำ ก็ขึ้นต้นใหม่งอกงามดีนะคะเพื่อนๆค่ะ ปักชำง่ายๆแล้วก็ ดูแลก็ง่ายๆให้น้ำอาทิตย์ละ 2-3 วัน ก็ได้วัสดุปลูกเป็น กากมะพร้าวสับอย่างเดียวแล้วก็ให้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยละลายช้า ถ้าสะดวกนะคะเพื่อนๆคะ ก็ได้หรือว่าจะ ใช้เป็นปุ๋ยคอกให้เป็นปุ๋ยคอก ก็ได้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะคะแต่ว่าเขาเจริญเติบโตได้ดีทั้ง โดยการให้ปุ๋ย ละลายช้าสูตรเสมอหรือว่าเป็นปุ๋ยคอกหรือ ปุ๋ยน้ำสูตรเร่งด่วนที่มีส่วนผสมของไข่เปลือกไข่หลายๆอย่างที่Luneeทำคลิปแล้วก็รีวิวให้ชมหลายๆคลิปได้ผลดีนะคะเพื่อนๆคะได้ผลดีจริงๆก็นำมาเล่าให้กันฟังค่ะเศรษฐีเงินหนาเป็นไม้ประดับที่ นิยมปลูกประดับด้วยทรงพุ่มที่สวยงามด้วยใบที่หนาเขียวเด่น ถ้าได้อยู่ในร่มลำไรนะคะถ้าโดนแดดส่องก็จะออกเหลือง ถึงไม่ตายก็ ชะงักการเจริญเติบโตนะคะถ้าแดดปะทะส่องเขาโดยตรง ปลูกเลี้ยงง่ายๆทั้งที่เป็นไม้มงคลด้วย ก็จะ เป็นไม้มงคลระดับต้นๆเหมือนกันนะคะที่ นักจัดสวน แล้วก็ท่านที่แต่งบ้านจัดสวนก็นิยม ระดับต้นๆที่จะหามาปลูกประดับบ้าน ข้อเลี้ยงง่ายอย่างนี้แค่อยู่ในร่มลำไร ให้น้ำอาทิตย์หนึ่ง 2-3 วันหรือวันเว้นวัน แล้วก็วัสดุปลูกไม่น้ำไม่ขัง กากมะพร้าวสับอย่างเดียวเขาก็อยู่ได้ เลี้ยงง่ายอย่างนี้ แนะนำเลยค่ะเศรษฐีเงินหนา สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปดีๆต่อๆไปของ Lunee Channel ค่ะ